สวัสดีค่ะ สวัสดีสมาชิก เอฟ ซี เปิ้ลเมืองราชทุกท่านค่ะ สวัสดีเช้าวันพฤหัสที่ หก มกราคม สองห้าหกห้า ค่ะ เช้านี้แอดเปิลจะมาให้แนวทางหุ้นรอบเช้าค่ะ เราไปเริ่มกันที่หุ้นนิเคอิค่ะ นิเคอิวันนี้แอดเปิลให้รูดสี่ค่ะ แอดเปิลให้รูดสี่ค่ะ เจาะเม็ดเดียวให้ สี่ห้าค่ะ เจาะเม็ดเดียวให้ สี่ห้าค่ะ เราไปต่อกันเลยนะคะ ที่หุ้นจีนเช้าค่ะ หุ้นจีนเช้าวันนี้แอดเปิลให้รูดห้าค่ะ แอดเปิลให้รูดห้าค่ะ เจาะเม็ดเดียวให้ ห้าหนึ่งค่ะ เจาะเม็ดเดียวให้ ห้าหนึ่งค่ะ ไปต่อกันเลยนะคะ ที่หุ้นฮั่งเส็งเช้าค่ะ ฮั่งเส็งเช้าวันนี้แอดเปิลให้รูดแปดค่ะ แอดเปิลให้รูดแปดค่ะ เจาะเม็ดเดียวให้ แปดสองค่ะ เจาะเม็ดเดียวให้ แปดสองค่ะ เพื่อไม่พลาดการติดตามนะคะ แอดเปิลขอให้สมาชิกทุกท่าน ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ สมาชิกท่านไหนสนใจอยากเข้ากลุ่มหุ้น วี ไอ พี รอบโลก ให้ทักแชทมาได้ค่ะ ที่ Facebook เปิ้ลเมืองราชค่ะ แอดเปิลขอให้สมาชิกทุกท่านรวยๆ เฮงๆ ปังๆ มีตังใช้กันทุกท่านนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ